ผมไปเจอเรื่องนี้มาน่าสนใจมากครับ ก็คือ ผู้หญิงสาวๆที่ประเทศบัลแกเรียนะเขามีความรู้สึกประมาณว่าอิจฉาผู้หญิงไทย ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเลย ก็มีการทำสถิติมาว่าผู้หญิงที่ประเทศบัลแกเรียนะเขาไม่ค่อยมีความสุขนะ ผู้หญิงบัลแกเรียนี่ก็จะสวยอยู่ครับ ก็คือขาวๆอวบๆประมาณนี้ แต่ละคนก็จะมีสีผมที่หลากหลายนะ มีดำน้ำตาลเข้ม มีแดงอะไรประมาณนี้ ทีนี้บางคนยังไม่รู้จักประเทศบัลแกเรียนะ อาจจะเคยได้ยินชื่อ บัลแกเรียก็เป็นประเทศทางยุโรปครับ ติดกับทะเลดำเลยมีพรมแดนร่วมกับโรมาเนีย เมืองหลวงชื่อว่าโซเฟีย ประเทศนี้เขาเคยอยู่ใต้การปกครองของคอมมิวนิสต์มานานหลายปีเลยหลายสิบปี จนกระทั่งในที่สุดก็เปลี่ยนมาเป็นระบอบประชาธิปไตย แล้วก็เข้าร่วมสหภาพยุโรปในปี 2007 บัลแกเรียก็จะมีภูมิประเทศผสมผสานเลยทั้งภูเขาทุ่งหญ้าทะเล วัฒนธรรมดั้งเดิมเขาก็จะเป็นแนวจากยุโรปกับเอเชียกลาง อาหารท้องถิ่นที่เราน่าจะรู้จักกันนะก็คือโยเกิร์ตบัลแกเรีย ซุปเปรี้ยว ชีสขาว อันนี้เป็นของขึ้นชื่อของเขา แต่ว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เศรษฐกิจค่อนข้างจะย่ำแย่เลย ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับที่อื่น หลายๆคนยังยากจน ก็เลยมีการอพยพเยอะออกนอกประเทศหางานดีๆในยุโรปตะวันตก แล้วด้วยอะไรหลายๆอย่างคนบัลแกเรียเขาก็เลยมีนิสัยครึ้มๆหน่อยไม่ยิ้มง่ายเหมือนคนไทย และวัฒนธรรมครอบครัวนี่ค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยม ก็คือผู้หญิงไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียง ไม่มีเลยดีกว่า บรรยากาศในสังคมก็เลยต่างกับประเทศไทยมาก โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์การแสดงออก ทีนี้เขาบอกว่าฉันน่ะอิจฉาผู้หญิงไทยหลายอย่างมากกว่าที่คุณคิดนะ ก็มาอยู่ประเทศไทยได้ประมาณปีครึ่งแล้ว ตอนแรกก็มาเพราะว่าโปรเจกต์ของบริษัทที่ทำอยู่ในโซเฟียก็คือเมืองหลวงของเขา เขาส่งให้มาช่วยดูแลระบบ IT ของลูกค้าใหญ่ในกรุงเทพ ตอนแรกที่มาฉันก็คิดว่าก็เป็นประเทศเอเชียร้อนๆที่มีอาหารเผ็ดมีวัด แต่กลายเป็นว่าพอมารู้ตัวอีกทีนะ คือตัวฉันน่ะ อิจฉาผู้หญิงไทยแทบจะทุกวันเลย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วย มันก็เริ่มมาจากเรื่องเล็กๆ อย่างเช่นอากาศ ผู้หญิงบัลแกเรียก็จะเติบโตมากับฤดูหนาวโหดๆนะมีหิมะมีความหนาวเย็นมากแล้วผิวก็จะแห้งกร้าน แต่ว่าสาวไทยก็ใส่เสื้อผ้าโปร่งๆเดินออกมาหน้าบ้านผิวก็ยังสวยยังเปล่งปลั่ง ผิวนี่แทบไม่ต้องทาครีมกันหนาวเหมือนฉันเลย แล้วก็ไม่ต้องใส่เสื้อหนาๆเพื่อให้ดูเทอะทะตลอด6เดือนของปีด้วย เขาต้องทาครีมกันหนาวแต่ว่าเราต้องทาครีมกันแดด ทีนี้เขาบอกต่อว่าฉันเริ่มอิจฉาอย่างจริงจังเมื่อเห็นสาวไทย กินเยอะกว่าฉันมากแต่ดันผอมกว่า อันนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าฉันจะเหยียดนะ มันเป็นความอิจฉาในเชิงว่าทำไมพวกเขาถึงไม่อ้วนกันล่ะ ที่บัลแกเรียถ้าเรากินของมันของทอดหรือว่าของหนักๆนะเหมือนอย่างที่ฉันเห็นสาวไทยกินข้าวหมูกรอบข้าวเหนียวหมูทอดทุกมื้อ เราจะกลายเป็นป้าภายใน3 เดือน แต่ที่นี่ผู้หญิงก็ยังตัวบางใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นดูดีมาก แล้วก็ยังเดินเร็วมากด้วย ฉันน่ะต้องวิ่งถึงจะตามพวกเธอทัน เอ็นี่คนนี้มาแปลกบอกว่าคนไทยเดินเร็ว และที่อิจฉาที่สุดก็คือผู้หญิงไทยแต่งหน้าน้อยแต่ก็ยังดูดีมาก ผู้หญิงบัลแกเรียจะมีภาพลักษณ์ว่าเราชอบแต่งหน้าเยอะทำผมเรียบร้อยทุกช็อต ซึ่งบางทีมันกลายเป็นความเครียด แต่ว่าสาวไทยส่วนใหญ่ที่ฉันเจอในออฟฟิศหรือว่าบนรถไฟฟ้า บางคนเขาแค่ทาลิปสติกเบาๆก็ยังดูน่ารักเลย สดใสแล้วก็ดูไม่พยายามด้วย ฉันนะยังไม่เข้าใจเลยว่าเขาทำได้ยังไง มันเหมือนกับว่าธรรมชาติให้มาสวยแล้วไม่ต้องแต่งเพิ่มเยอะ อีกอย่างก็คือฉันอิจฉาที่พวกเธอน่ะ ชอบถ่ายรูปตัวเองได้โดยที่ไม่รู้สึกผิด ผู้หญิงไทยจะเซลฟี่หน้าห้องน้ำที่ป้ายรถเมล์หรือว่าข้างๆถังขยะก็ยังดูน่ารัก ในขณะที่บัลแกเรีย ถ้าใครทำแบบนั้นนะจะโดนมองแรงประมาณว่านางหลงตัวเอง โอ้โห ชีวิตยังกับละคร แต่พอมาที่ไทยฉันรู้สึกว่ามันไม่ผิดเลยที่ผู้หญิงจะภูมิใจในตัวเองจะถ่ายมุมไหนก็ได้ เพราะว่าทุกคนก็ทำ ฉันก็เริ่มลองถ่ายรูปตัวเองในแบบที่ไม่รู้สึกผิดบ้าง แล้วรู้ไหม ฉันเริ่มชอบมันมากขึ้นทุกวัน ที่บัลแกเรียเราจะโตมากับความคาดหวังเรื่องความสงบเรียบร้อย ภาพลักษณ์สังคม แล้วก็การอยู่ในกรอบ ซึ่งพอฉันมาเห็นว่าผู้หญิงไทยกล้าที่จะเล่นอะไรตลกๆกับเพื่อนได้ พูดล้อเล่นกับเสียงดังในร้านอาหาร หรือแม้แต่หัวเราะจนคนมองนี่ก็ยังดูน่ารัก ฉันรู้เลยว่าความน่ารักของผู้หญิงไทยไม่ได้มาจากแค่หน้าตาอย่างเดียวเลย แต่มาจากความเป็นธรรมชาติทั้งหมดของพวกเธอ และอีกอย่างที่ฉันพูดได้เต็มปากก็คือโคตรอิจฉาจริงๆนะ ที่ผู้หญิงไทยสามารถพูดว่าไม่เป็นไรแล้วก็ทำให้ทุกอย่างโอเคได้ อาจจะฟังดูแปลกแต่ว่าที่บ้านเกิดของฉัน ถ้าแฟนพูดขึ้นมาว่าช่างมันเถอะ นั่นมันหมายถึงไม่ช่างมัน แต่ที่นี่ผู้หญิงไทยเวลางอนแล้วพูดว่าไม่เป็นไร พวกเธอก็จะเดินไปหยิบขนมมากินด้วยกันแล้วก็หัวเราะอีกครั้ง มันเหมือนจบปัญหาโดยที่ไม่ต้องพูดเยอะ และนั่นคือสิ่งที่ฉันเรียนรู้จากพวกเธอ เอ๊ะมันใช่เหรอ ที่จริงแล้วถ้าผู้หญิงไทยพูดว่าช่างมันเถอะนี่ ความหมายมันก็น่าจะประมาณว่า เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย เธอบอกต่อว่าสุดท้ายที่ทำให้ฉันชอบใจจะต้องเล่าให้เพื่อนๆที่โซเฟียฟังก็คือ ผู้หญิงไทยรู้จักใช้ความน่ารักแก้ปัญหาแทนการโวยวาย ที่บ้านฉันถ้าของในร้านหมด จะมีคนเดินไปบ่นหรือไม่ก็ทำเสียงไม่พอใจ แต่ที่ไทยถ้าคุณเดินไปถามอะไรแล้วมันหมดนะ สาวไทยมักจะยิ้มแล้วก็พูดเบาๆว่า อ๋อหมดแล้วค่ะ พร้อมกับหัวเราะนิดหน่อย นั่นแหละฉันก็เลยซื้อของไม่สำเร็จแต่กลับมาด้วยความอารมณ์ดี อันนี้ผู้หญิงต่อมาเป็นผู้ชายครับ ก็อยู่ในโซเฟียเหมือนกันที่บัลแกเรีย เขาบอกว่าย้ายมาอยู่ไทยตั้งแต่ตอนอายุ 24 ตอนนี้ 29 แล้ว ตอนแรกก็มาทำงานสายไอทีแล้วก็เริ่มเดทกับสาวไทยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ตอนนั้นนะผมรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งในร้านอาหาร เธอยิ้มให้ผมก่อน เป็นคนแรกในชีวิตเลยที่ทำแบบนั้น ผมก็ช็อกนะ เพราะว่าในบัลแกเรียไม่มีใครยิ้มให้คนแปลกหน้า เราจะหน้าบึ้งกันเป็นเรื่องปกติ แม้ว่าเราจะไม่ได้เกลียดกัน ผมเริ่มเรียนรู้ว่าสาวไทยส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับน้ำเสียงและท่าทีมากกว่าคำพูด ผมเคยพูดว่าก็ไม่ได้เป็นไรนะ ตอนที่ทะเลาะกัน แต่เธอเงียบไปเป็นวันเลย เพราะผมพูดด้วยเสียงราบเรียบ เฉยชา ในขณะที่บัลแกเรียนะถ้าบอกว่าไม่เป็นไรก็คือจบแต่นี่ไม่จบต้องอธิบาย ต้องใส่ใจ ต้องพูดซ้ำหลายรอบเลยว่าเรารู้สึกยังไง อีกอย่างที่เห็นก็คือหนุ่มต่างชาติเยอะเลยที่ปฏิบัติกับสาวไทยเหมือนเธอเป็นตุ๊กตา ก็คือเอาอกเอาใจเพราะว่าหวังผลไม่ใช่เพราะความเคารพ ผมก็เลยรู้สึกไม่โอเคนะ ผมน่ะเจอผู้หญิงไทยที่เก่งและฉลาดหลายคน แต่ก็ยังถูกคาดหวังให้ยิ้ม ให้เงียบ และให้ดูเป็นผู้หญิงที่ดี ผมถามว่าแล้วผู้หญิงที่แสดงความคิดเห็นล่ะ เธอบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะรับได้ คนนี้ดูเหมือนจะมาไม่เหมือนกับคนเมื่อกี้นะ น่าจะเป็นแนวผู้หญิงไทยขี้งอนต้องเอาอกเอาใจอะไรงี้มั้ง เขาบอกต่อว่าตอนที่คบกันก็เลยพยายามทำสิ่งที่เรียบง่าย อย่างเช่นล้างจานให้เธอทุกครั้งที่มากินข้าวที่บ้าน ไม่ใช่ว่าจะแสดงความเป็นสุภาพบุรุษแต่เพราะว่าผมมองว่าเราเท่ากัน ผมชอบที่เธอไม่เคยใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่เคยบ่นเรื่องไม่มีแบรนด์เนม เธอชอบความเรียบง่ายและให้ความสำคัญกับครอบครัว สิ่งที่ผมเรียนรู้จากการปฏิบัติต่อสาวไทยก็คือ อย่าปฏิบัติแบบว่าต่างชาติมีเงินมากกว่า หรือว่าเราเจ๋งกว่า เพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือการดูถูกโดยที่ไม่รู้ตัวก็มุมมองต่างกันนะระหว่างผู้หญิงบัลแกเรีย ที่รู้สึกอิจฉาผู้หญิงไทยกับผู้ชายบัลแกเรียที่รู้สึกว่าผู้หญิงไทยขี้งอนอะไรประมาณนี้ แต่คนเราถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำอะไรเดินด้วยกันอยู่ดีๆจะงอนได้ยังไงจริงไหมมันต้องมีสาเหตุมีเรื่องแหละก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ